เห็นบางบ้านที่ใส่อารมณ์กันแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะ คุณรู้ไหมว่าผมเครียด คุณรู้ไหมวันนี้ผมไปเจออะไรมาบ้าง ก็ใช่สิโยม เขาไม่รู้หรอกว่าวันนี้โยมไปเจออะไรมาบ้าง และเขาจำเป็นต้องรู้ด้วยหรือ สรุปแล้วมันเป็นปัญหาของเขาหรือเป็นปัญหาของคุณ หรือว่าคุณจะทำให้ปัญหาของคุณ มาเพิ่มให้เป็นปัญหาของเขา มันน่าจะจบที่เราและมันจะเบาที่สุดมากกว่าไปโยนให้คนที่อยู่ในบ้าน ลูกเต้าเหล่าหลานไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ก็ต้องมารับรู้อารมณ์ที่พ่อแม่ใส่กัน รู้ไหมว่าผมเครียด รู้ไหมว่าผมไปเจออะไรมาบ้าง เขาจำเป็นต้องรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือบางอย่างมันจะจบที่เรามันจะดีกว่าไหม หรือว่าถ้าจะคุยกันเพื่อหาทางออก มันก็น่าจะเป็นการหาทางออกที่ดีมากกว่าที่จะใส่อารมณ์กัน สุดท้ายอารมณ์ที่ร้อนใส่กัน มันก็ไม่ใช่เป็นวิธีที่จะค้นหาทางออกที่เจอแบบทางออกที่ดีจริงๆ และสุดท้ายปัญหาของเราก็กลายไปเป็นปัญหาของครอบครัว เด็กเล็กเด็กน้อยได้ยินอะไรในบ้านนโยมเด็กตัวเล็กๆเนี่ยจำนักนะ บางเรื่องที่เราได้ยินมาตอนเด็กๆ ตอนนี้เราอายุเยอะๆกันแล้วบางทีเราก็ยังไม่ลืมเลย ถ้าวันนี้ปัญหาที่ไหนก็ไม่รู้มันจะร้อนเข้าบ้านเรา ก็คงไม่จำเป็นจะต้องมาขยายวงให้มันกว้างให้มันร้อนมากไปกว่าเดิมก็ดีเหมือนกัน งั้นถ้าวันนี้เจออะไรมาจะร้อนขนาดไหน บางทีถ้าจะให้มันจบที่เรา มันจะเบากว่าเยอะจริงๆนะโยม ดีกว่าที่จะให้คนอื่นจะต้องรับรู้ทุกเรื่องของเราไปด้วย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ